ต้องหวดแล้ว เอา มุกเจ้าสิกลับไปไหม
เดินทางมาจากกรุงเทพ <laughs> พี่โอเล่ยิ้มเลย อ่ะมาดูอาจารย์จะไปต่องวดนะครับ
อ่ะมาลุ้นงวดต่อไปต่อนะครับพี่น้องนะครับ
ใช่
ก็คืองวด
มันก็บนล่างไงมันจบแล้ว
395ล่างก็ได้ 3
ตอนแรกผมจะบอกพวกพี่ว่าแค่เพชรเอาตัวนั้นเพราะตัวนี้มันจะดังแล้วมัน ออกแน่นอน เพราะว่าถ้าวิ่งอ่ะได้คืนหมดแล้วนะ ผมมาถามพี่พี่จะวิ่งตัวไหนพี่ก็วิ่งหมด ตอนแรกถ้าไปเล่นตัวเดิมแบบมันเด้งเลยนะเนี่ย
สามมาบนล่าง
ถ้าสูตรเดิมมันก็ไป8นี้ไป8
สู้ๆครับมีเงินซื้อ <laughs> โอเคครับโอเคสู้ๆ
นี่นะไม่แล้วถ้า8มาผมนอนไม่หลับคนนี้ มี8มันไม่มา
คือเมื่อกี้นี่นะครับปัญหาคืองวดที่แล้วนะอาจารย์ออกมาแล้วทีนี้ออกมากลับมาเปลี่ยนตัวเลขนะครับมันก็เลยทำ
รอติดตามเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยต่องวดนะครับรอติดตามนะครับ
ที่เป็นปัญหา ทีนี้ปล่อยตัวต่อไปเลยนะครับ
อาจารย์ไม่รอช้านะครับปล่อยต่องวดเลย
ปล่อยเอาใหม่ยังไงเพราะว่าเขา
งวดนี้ไม่โชคดีงวดหน้าก็น่าจะเป็นของเรานะครับ
มันไม่เข้าสองงวด มันก็อาจจะต่อไปเจ้ามือเขาคงจะ
สู้ต่อไปเด้อครับเด้อ
จานปล่อยไปเลยไม่ต้องกลัวปล่อยไปเลย
กลัว <laughs>
กักตรงที่แม่
ไม่ต้องกักมันกักมันบ่ออกอาจารย์
มันเล็กกันไหม ปล่อยไปเลย
ปล่อยเลยมันกักมันบ่ออก
วันหนาว่ามีใครเล่นน้ำเลยหรอก
อย่ามาว่าด้วยอันคือเก่า
ไม่ ถ้าเราเอาตัวแรกเราก็จะคล้ายๆตอนศูนย์เราหลุดศูนย์เราหลุดปั๊บงวดต่อมาเราเข้าแค่รูดอย่างที่ผมบอกแล้วก็หนึ่งงวดต่อไปมันจะเด้ง
งวดนี้ใช่ไหมงวดต่อไปวะ
วันนี้มันก็เด้งเลย
งวดต่อไป
ตายว่ะพี่อ๋อเราจะเดินต่อแล้วเราตกม้าตายก่อน
จะแตกนะครับ
ใช่บอกใช่
สับขาหลอก
อาจารย์กำลังปล่อยต่องวดนะคะเนาะ
ปล่อยไปโลดดังก็ช่างมันแล้วแต่มันปล่อย
ทีนี้ปล่อยให้ดังไปเลย
ทุกวันนี้มันก็อั้นแล้วไป
เอาตามสูตรดังกระสร้างแม่มันปล่อยเลย
ปล่อยเลยอาจารย์มาต้องกัก
ไปเลยค่ะปล่อยไปเลย
เหมือนวันนั้น
ไปเลย
ผมเขียนให้ทุกคนที่มาผมก็เขียนโอ้ยแล้วผมมาเปลี่ยนเลข
มีหลักฐานอยู่นะ
ให้ทายไปเนี่ยเอาเปิดให้เพื่อนๆกันอ่ะ แต่ว่าเราเจาะไม่เข้าหรอกแต่ว่า
นี่ครับเนี่ย วิ่งสามนะครับเนี่ยวิ่งสามแดงเจียงคืนนะครับ
แต่แดงจริงๆก็บ่หนาเลยไม่งั้นเราจะเหมือนศูนย์เราหลุดว่าต่อมาเรากลับมาแค่รูดงวดต่อไปเราค่อยเด้ง
ของอาจารย์ปล่อยนะครับ จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ วิ่งสามบนล่างนะครับ
อาจารย์สู่ปล่อยต่องวดเลยอาจารย์
มันอาจจะมีทำให้เรา
กำลังใจเยอะอยู่ครับอาจารย์ปล่อยต่องวดไปเลยครับ
อ่ะมาลุ้น
ขอผลหน่อยผลออกอะไร
395
ไป6
6 ตัว
941เหรอ
หกตัวอีหยังเนี่ยเหรอคือบ่ได้เด้อ ผู้ได้เขียนไว้
941ใช่ไหม
941395
941395
941395ครับ
โอ้มันออก
สองตัวล่าง43
41
โบแมนเอารางวัลที่หนึ่งครับ
941 395
ล่างอะไรนะ
43ครับ
เกี่ยวนั่นหมดไปปะ
ก็มีคนถูกอยู่
ถูกคนละแสน
โอ้ถ้าสามไม่รวยไม่ตอนแรกว่าจะทำอย่างนี้พี่หมอ คือว่าจะบอกพวกพี่แอ่นะเมื่อวานที่ถามตอนแห่ว่าให้กลับไปเล่นสามไว้ เพราะว่าหกยังไงมันดังแล้วมันไปแล้ว ตอนแรกว่าจะทำอย่างนี้ที่เขียนสามให้เฉพาะกลุ่มนี้แล้วก็จะให้เราเล่นตัวเดิมไปแล้วคนอื่นอ่ะ ไป
<laughs>
เสียใจครับเสียใจเลยมาด่ากูอีกรอบสองตัว
ก็ถูกกันยังไงวันแรกก็ให้3ไง353
สามนี่มาทั้งล่างทั้งบนหมด
อย่างที่บอกครับก็เลขนี้เข้าไม่หลุดนะครับแล้วก็อย่างเงี้ย ก็อย่าอั้นแล้วกันว่าหน้า นะใช่ไหมครับหกอย่างเนาะหกอย่างไรเขาจะว่าไป
ไม่เป็นไร
เนี่ยเขามาด่าไว้ ยังมาด่าขี่รถมาหนาน้ำหนักเลยเดี๋ยว
395เต็มเต็ม100โอ้โหแสดงความดีใจด้วยนะครับ
โอ้โห
100ใบด้วยโอ้ย อ๋อได้20 ใบ
195
อันไปเลย
โอ้ 95 20
95 20 ใบ
อันไปเลยจะแพงไม่แพง
ใบ
แสดงความดีใจกับคุณ
ก็ไม่ถูกอะไรก็ไม่เกี่ยวแล้ว
จิดาภาด้วยนะครับ
ถ้าเป็นตัวเดิมไม่หลุดเครื่องเลย เฮ้ยไม่บอกว่า
งวดหน้าขอให้โชคดีอีกนะครับโอ้ได้20 ใบนะครับ
ปล่อยมาแล้วสามมันนะ มาจานเนาะ แม่งนอนไม่หลับแน่พี่อ๋อ บ้าเลย นี่ไม่มีแปดถ้ามีแปดเก็บร้าน มีแปดไหนมาให้พี่โดดน้ำ
รออาจารย์ปล่อยต่องวดนะครับ
นี่ต้องให้
ตัวสมมติมา
อ่ะ งวดหน้าเต็มเต็มเลย
บ่ดูว่าเราสิ
เฮ้ยแม่งเข้ารูดอย่างนี้ อะไร
นี่แน่
สองกับประมาณบ่
หลอกไปที่หน่อย กระเป๋าเล็กๆก็ได้ จะไปหลอกมัน
นี่ครับอาจารย์น็อตก็จะให้ต่องวดเลยนะครับเอาเคสเลยทีนี้เอาเคสไว้นะครับ เพราะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะที่จริงปล่อยวันนั้นก็ปล่อยเลข3นะครับทีนี้มาเปลี่ยนวัน ก็ด้วยหลายๆเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ว่าก็เลยพูดบ่อยมากเลข3แล้วเขาก็เอาบทไปบอกว่า เลข3อาจารย์น็อตก็มาฝึกเอามาคืน
1มีนาบอก
แต่คนดวงดีก็ยังดวงดีอยู่นะครับคนดวงดีก็ยังมีอยู่ ยังมีหวังครับใช่ครับใช่ครับอาจารย์ไปลาวกันเถอะ
ไม่ตรงกัน ตรงกันอยู่เลขเดียวคือเลข 2
<laughs>
รอลุ้นค่ะพี่น้องอาจารย์จะปล่อยต่องวดนะคะ
โคตรยากเลย คล้ายๆ91 97
โอ้วันนี้มีลาวไหมมีลาว
ขอปากกา
เออเอาลาวที่
มันไม่นะ
รัฐบาลไทยก่อน
คนเอาลาว
ปากกาธรรมดานี่บ่นี่น้ำยูทูบเบอร์เรา
ลาว นะก่อนจะไปลาวเดี๋ยวเอาไทยงวดหน้าก่อนครับเอา ชุดไทยก่อนนะครับ
วันหน้าบ่เขาซ้อไห้แล้ว
ไม่สิเขาวันนี้ละอาจารย์
มันต้องเข้า
ตัวเจ้ามือไปขันละ
อย่าลืมว่า วลีเด็ดเรา อย่าลืมอย่าลืม
อะไร
ถ้าผมยังมีลมหายใจ
อ๋อ
อ่ะ
คือเซ้งอยู่เดี๋ยวนี้
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ถ้ามันออกเลขอื่นอ่ะผมจะไม่ว่าเลย
อาจารย์จะปล่อยให้ชุดเต็ม
จะบอกเลขที่ผมเลือกแล้วเป็นเรื่องโอ๊ย
อาจารย์ปล่อยชุดเต็มเลยบอกครับมันนี้
ใส่เลยเอ้าใส่โบแดงไปจน
แม่นครับเดี๋ยวให้บอเมืองก่อนกำลังเจ็ดอยู่ กำลังคิดอยู่ครับ โอ้เล่น TikTok 1 เดือน ตอนนี้นายกเขาไปด่าช่องปลอมนะครับ แต่ธรรมดาเขาก็ด่าทุกวันนะครับ ไม่แล้วที่เหลือใจเลยได้หรอที่เพื่อนไทยรูปไปนะมันเป็นเลขเจ้าของที่เจ้าของเขียนให้นะ ออกบนล่างเลย ไอ้ไปนอนรับแล้วบักคกเนี่ยผมมาแล้วกลับหัวอีก มันกลับเลขทูปก็ยังดีกลับ62ไอ้92ก็ยังดี เขาปลาทุกสำนักเลยก็คือก่อนโอ้ยอาจารย์อะไรกินเขาอยู่ เราบอกว่าถ้าบ่มีเก่าเราสิปลาหำโซ่เราว่าเราไม่ได้ปลาแล้ว นะครับ เก้ามาตลอดเลยนะ ปีมงคลของปู
มัน
มาทั้งปีที่ผมพูดนะถ้าย้อนกลับไปดูคลิป17 มกราคมผมบอกว่าปีนี้เป็นปีของปูปีงูใหญ่เลขมงคลคือเลข9 9จะมาทั้งปีที่ผมพูดยังไง แล้วเราก็อ่าน9
มีนาแล้ว
เอาได้เลขแล้วบัด
อาจารย์ตัดสินใจปล่อยทันทีนะครับ
แต่ว่ายากนะครับวันนี้ยากจะมีสิ่งที่ตัดสินได้ก็คือผมทำแล้วผมมาจุดธูปทีหลังคนเดียวเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่า มันตรง ไม่กี่อันได้คล้ายๆต้องให้ผมมาคนเดียวผมจะถือเขียนผมเงินเลยแล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยผมกักเลขแล้วมัน ไม่ใช่สูตรผมอ่ะ เพราะว่าใช่สูตรแล้วมันถ้าผมไม่กักนะผมก็คงปล่อยตัวที่ผมเลือกไปเลยจริงไหม ถ้าผมบอกค่าดีล่าล่ะไม่ได้ดีล่าหรอกเขาขอมานะครับแต่ผมบอกกักผมอาจจะปล่อยตัวนั้นไปเลยเพราะผมไม่ได้คิดเลยผมเราต้องคิดลวกๆแล้วปล่อยไปเลยคิดอะไรออกก็ปล่อยไปเลยนะครับเนาะมันไม่ได้อยู่ที่เลขวิ่งมันอยู่ที่ตัวเจาะที่เราจะเจาะแต่ว่าต้องยอมรับถึงปล่อย3ไปผมก็ไม่มี3 ปีหรอก ไม่มีใช่ผมไม่มี3
เอาตัวตอนมาฝากอาจารย์
แล้วมันออกอายุพ่อด้วยนะ23 ปี
ได้วันแรก ไม่เขาให้วันแรกแต่
ผมมีเขาไม่ได้ซื้อ เอ้า ไม่แล้วเมื่อวานตอนเหี่ยนะถามพี่แอ้พี่แอ้วิ่งไงพี่ผมอยากให้กลับแกกลับไปวิ่งตัวนั้นเพราะว่าตัวนี้เหมือนเราล่อไปแล้วนะ ไม่งั้นโอ้โหบนล่างอ่ะรวยชิบหายเลย
มาจากชุมพรค่ะ ถูกทุกงวดค่ะ
16 งวดขึ้นเขาไป3 งวด
แน่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ที่จริงเราไหลต่อแล้ว
โชคดีมาก
อาจารย์
พลาดอีก ยี่สิบ หาบอกก็เดินหาบอก เอา ด่ามาไม่นะด่าพอดีว่างามกับด่าหลดครับแต่ว่าถ้าด่าแรงแล้วมันเข้าข่ายหมิ่นระวังนะครับเนาะ
มาตำหนักเลยครับ
มาหามึงเตี๋ย ว้าวนะ เขาว่าไอ้เลี้ยไห่เนี่ย
เรียกนักสู้
ด่าเขาบอก
เรียกนักสู้สิไม่ได้เห็นยังเนาะอาจารย์เนาะ
ได้300,000นะแสนทุก
นะครับแล้วเอา
อาจารย์ตัดสินใจ ปล่อยไปแล้ว
งวดวันที่1 มีนานะครับ
ด่าข่อยไปได้เห็นหน้าก็ขอถ่ายรูปคือเขาเจ้า
งวดหน้านะครับ1 มีนา
คือยังเขาด่าอาจารย์แม่นล่ะเห็นหน้าแล้วก็ถ่ายรูปเขาคือเขา
โทรถามทำไม อยากรู้
คืออย่างคนด่าลุงมันมาล่ะ เห็นหน้าเรากับญาติเราคือเขาถ่ายรูปน้องเราคือเขาลุงอ่ะ ชัวร์นะ941395นี่ชัวร์นะ ชัวร์เนาะ ว่าพี่ตำแหน่งตัว เอา
สัญจรนะอาจารย์งวดหน้า
เข้าทางดิ จำ91เราได้ไหม จำ91เราได้พี่โอเล่9 919 97เราสัญจรโคราชนะ โคราชผมยังว่ายาโมอยู่เลยที่เรา91 97นะ
โคราช
จริงๆว่านี้เราเข้าแล้วเราจะไหลแล้วเราพลาดเอง นอนหลับบนนกขู่ไปแรง งวดหน้า อ่ะว่าไงเดี๋ยว
เตรียม
1 มีนาตามคำที่บอกว่างวดนี้จะสั่งอาจนิดนึงนะครับก็แต่ว่าจริงๆเนี่ยก็ยากเดียวต้องรอในทูปก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีนะครับต้องบอกก่อนนะว่าใครจะตามก็ตามใครไม่ตามก็ดีนะครับเนาะก็อยากรวยอยากมีเงินก็ทำงานนะครับเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับไม่มีใครรู้ออกตัวไหนนะครับงวดนี้ต้องยอมรับว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรไม่เข้าก็คือไม่เข้าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแผลนะครับเนาะกับหัวก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนไม่จริงนะครับลูกผู้ชายกล้าทำก็กล้ายอมรับไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับ1 มีนา 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8ครับ
8มาแล้ว
5ไม่พูด 500,000% ดีกว่านะความน่าจะเป็นของผมคนเดียวความคิดผมคือน่าจะ 500,000%
500,000%
ต้องพูดระวังไว้แล้วนะ นะครับเนาะส่วนตัวเจาะนั้นผมขอเวลา สัก2 นาทีครับในการ ปล่อย เลยแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะพรุ่งนี้ค่อยชัวร์นะครับเนาะวันนี้น้ำจิ้มพอน้ำจิ้มพอนะครับเผื่อได้หาซื้อลอตเตอรี่คือปล่อยช้าปล่อยเร็วก็อั้นเหมือนเดิมอยู่ดีแล้วก็ เอาตามเคสดีกว่านะครับถ้าไปเหมือนเดิมมันก็นี่แหละเข้าป่าเข้าดงไปถ้าวันนั้นถ้าผมเอาตามเคสผมก็คงบนล่างแล้วเนี่ยจริงไหมนะครับพยานหลักฐานคลิปวันนั้นก็มีนะครับเนาะ ก็วันนี้เราก็ตามเคสก็ปล่อย8ไปส่วนตัวเจาะนะครับวันนี้ยังไม่ชัวร์นะเม็ดเดียวผมเลยผมให้82ครับ
82
82 28นะครับนี่แหละคือเม็ดเดียวนะครับแล้วการซื้อ82ให้จำคำนี้ไว้8อาจจะมี2ตัวซื้อ88ด้วยนะครับเนาะ นะครับ82นะครับส่วนอีกตัวหนึ่ง89ครับ
เราซื้อใต้ดินด้วย ซื้อใต้ดินด้วย 830 ศาลจับลอตเตอรี่โอ้โห
29
อืม
ได้ไปแล้ว2 3ตัวนะอีกตัวหนึ่งนี่ คิดก่อนครับพี่น้อง โอ้เห็นแล้วตัวชนโอ้ย86พี่น้องตัวสุดท้าย
ตัวเด็ดเลย
86
เนาะ
ตัวชอบด้วย
ตัวสุดท้ายครับ86
อ่ะนะครับ1 มีนานะครับเลขมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางเด้อนะครับเนาะก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเนาะ82 89 29แล้วก็86ครับ82 89 29แล้วก็86ครับ3ตัวมี829กับ826ครับโอ้ยมีมักได้เลย แม่กลับหัวไปพร้อมนี่แหละเอา
ตามสไตล์เราแบบนี้เลยดีแล้ว
อ่ะ นั่นแหละเอาเพราะว่าถ้างวดก่อนผมไม่ลีลาผมก็คงปล่อยตัวที่มันเข้าไปนะครับ ผมก็เสียดายอยู่นะไม่งั้น เราไม่เป็นไรก็ถือว่า ให้มันลงอีกสักงวดมันจะได้ไม่อั้นเนาะ อย่างที่บอกผมพูดอยู่ว่า1 มีนาผมสั่งว่าอะไรนะครับวันนี้ผมบอกว่าเบาก็คือเบานะครับก็ คิดว่า นะเดี๋ยว
ตัวกระดาษได้ไหม
เขียนใหม่ดีกว่าไม่ได้เดี๋ยวมันเปิด นะครับ
อาจารย์ปล่อยต่องวดนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8 8 2 8 9 2 9 8 6 3ตัว8 2 9 8 2 6นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับทางไลฟ์สดนะครับ
8 อีกแล้วเนาะพี่น้อง
ปล่อยต่องวดนะครับ8 2 8 9 2 9 8 6 3ตัว8 2 9และ8 2 6นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่1มีนาคมนะครับ
อาจารย์ วันนี้มันมาแล้ว
ปล่อยต่องวดไปเด้อครับเด้อ ไว้หยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับ
วันนี้ในตรงนี้เลขลาวจะมาแรงกว่า
เดี๋ยว นี่ว่ายัน
เอาไปเลยครับผมอย่างไร
ได้แล้ว